สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับวันที่ 13 เดือน 6 พศ 2568 นะครับแนวทางฮานอยนะครับ คือมาดูผลออกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9ครับได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับสำหรับฮานอยพิเศษผลออก 04630 กับ04630 ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดนะครับสำหรับ รอบพิเศษ นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้นะหลุดนะครับส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นคือเน้นเลข9ตัวที่มาคือเลข6แต่ถ้าว่าจับเลข6มันก็จะได้64เนี่ย มันก็จะเข้าชุดนี้ แต่ชุดที่ผมเน้นให้หลุดนะครับ ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกติฮานอยปกติ ผลออก 40268 40268 ครับ40268ถือว่าแนวทาง เข้าที่เลข0เข้าที่เลข0เนาะนะครับ เข้าสูตรวิ่งรูด แต่ว่าตัวจอมเจาะไม่เข้าเนาะ6ตัวประกบมันมาด้วยกัน6กับ8นะครับ6กับ8ตัวประกบมาด้วยกัน ผมจับไปที่06 07 08มา02นะครับ ตัวที่เข้าก็คือ0นะครับ04ก็เข้านะครับแต่ว่าเข้าเลขวิ่งนะครับ เข้าเลขวิ่ง ครับต่อที่ VIP นะครับผลออก544 56 544 56นะครับก็ เข้าตัวรองเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เน้นให้96มา แต่ผมไม่ได้เขียนให้เนาะก็ถือว่าแนวทางผมหลุดนะครับ แต่ว่าเป็น FC ที่ติดตามแนวทางผมก็พูดแทบทุกคลิปนะครับว่า เลข1กับเลข9ระวังนะครับเน้นให้9ระวัง6เน้นให้6ระวัง9นะครับ ก็ตามที่คิดนะครับเน้นให้9ทั้งหมดเลยนะครับแต่ตัวที่มา6ทั้งหมดเลยนะครับตัวที่ผมเน้นให้เห็นไหมครับ กลับไปกันต่อที่ แต้มรวมนะครับใครนำไปวิ่งไปโลดฮานอยเฉพาะกิจครับฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาดนะครับก็ถือว่า ฮานอยเฉพาะกิจผลออก097เนาะก็เข้า0วิ่งนะครับ0วิ่ง ส่วนกาชาดนะครับ ออก587 57นะครับก็เข้าที่เลข8ใครนำ8ไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้าเนาะสำหรับ กานะครับเรามาดู3นอยนะครับที่ผมเน้นให้พิเศษปกติ VIP พิเศษมีไหมครับ0 0ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ เข้าบนวิ่งนะครับแล้วก็เข้า0วิ่งลูดล่าง ครับส่วนปกติก็เข้าที่0นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับ มาทั้ง2ตัวเลยเนาะทั้ง0ทั้ง8เลยนะครับทั้ง0ทั้ง8เลย สำหรับปกติ ส่วน VIP นะครับ VIP ก็ ไม่เข้าเนาะนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับ VIP แต้มรวม ส่วนชุดวินนะครับ ชุดวินกิจการหลุดหมดนะครับชุดวิน มาดูที่ พิเศษเนาะ พิเศษตามจริงมันก็เข้า3ตัวนะครับแต่ว่า เลข9เห็นไหมครับ9มันกลับหัวเป็น6มันก็เลยไม่เข้านะครับ ฉะนั้นพิเศษก็มีเลข0แต่ไม่มีเลข3เนาะมีเลข4แต่ไม่มี เลข6นะครับก็ถือว่าหลุดไป ส่วนปกติ ผลออก402ก็ใครวิน2ตัวก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าที่บนเนาะเข้าที่02ส่วน3ตัวก็ เข้านะครับเข้าที่402ส่วน VIP 5 กับ 4 ก็มีเลข4นะครับเพราะมันเข้าเบิ้ลนะครับ44ก็ถือว่าวันนี้เข้านิดเดียวนะครับก็คือว่าเข้าที่ ฮานอยปกตินะครับชุดวินนะครับ ก็ยังดีเนาะนะครับก็เป็นฮานอยปกติก็เป็นหัวใจหลักเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยที่คนนำไปใช้มากที่สุดนะครับที่ FC หรือว่าใครที่เขาเล่นกันนะครับก็เล่นตัวนี้กันมากที่สุดเนาะ ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับวิ่งโลดก็ถือว่า แต้มรวมนะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะนะครับ คือเข้าเกือบหมดแหละนะครับวิ่งรูดก็ไปหลุดแค่ VIP นะครับ 80 วิ่งรูดเข้าหมดเลยนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับ แนวทางของผมส่วนใหญ่นะครับ ผมจะเน้นไปที่แต้มรวมนะครับ ส่วนรอบนะครับ รอบผม มันก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ แนวทางที่หลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะสำหรับ เฉพาะรอบนะครับ รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP นะครับ แต่แนวทางส่วนใหญ่ผมเน้นไปที่แต้มรวมมากกว่านะครับ ก็จะนำไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็เน้นไปที่แต้มรวม3หน่อย หรือท่านจะเอาไปวิ่งรูดจิตกาด้วยก็ได้ครับ กลับมาดูวันที่ 14 เดือน 6 2568 นะครับกับฮานอย ครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ 7 กับ 0 นะครับ เลขเด่น ครับ 7 กับ 0 ก็เน้นไปที่เลข 7ก็จอดที่ 70 71 72 ผมจับให้ 4 ชุดนะครับ 71 70 72 แล้วก็ 75 นะครับ ส่วน 3 ตัว ผมจับไปที่ 471 แล้วก็ 871 นั่นตัวที่ผมเน้นให้ที่ 71 เลข 7 ครับ ตามหลักแล้วในทางผมไม่อยากจะเพิ่มเติมนะครับ ได้ 7 กับ 0 นะครับก็ระวังเลข 8 ด้วยเนาะบวกเพิ่ม 1 แต้ม จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเลข 8 ครับต่อที่ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ 8 กับ 9 ผมเน้นในที่เลข 8นะครับ ก็จับมาอย่างละ2ชุดนะครับสำหรับ ปกติ จับที่ 81 กับ 85 91 กับ 95 3ตัวผมจับให้ที่ 285 แล้วก็ 385 ฉะนั้นแนวทางที่ผมจับก็คือ 85 นะครับ ถ้าชอบเลข 9 ก็จับที่เลข 9 เนาะ 9 ผมก็จับให้แล้ว 95 91 นะครับ ก็มีแค่ 2 ชุด ท่านจะเพิ่มเติมก็ได้เนาะ จะ 9 นะครับ กับต่อที่ VIP เลขเด่น ได้ 6 กับ 7 แนวทางส่วนใหญ่มันได้ 6 กับ 7 เนาะเลข 7 ก็ระวังเลข 1 ด้วยนะครับเนี่ยผมเน้นใน 7 ระวัง 1 ส่วนตัวนี้ผมเน้นในที่เลข 6 นะครับ จับ 4 ชุด 6 7 6 8 6 9 แล้วก็เพิ่มเติมไปตัวหนึ่งก็คือเลข 7 ก็คือ 75 3 ตัวจับไปที่ 761 แล้วก็ 175 ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือชุด 76 กับ 75 นะครับ 2 ชุด ครับต่อที่แต้มรวม แต้มรวม3หน่วย นะครับวันนี้ผมให้รูด เลข 1 กับเลข 5 เลขเด่นก็คือ 11 55 แล้วก็ 99 สำหรับเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนชุดวินนะครับ ก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็พิเศษก็จะเป็น 70 ปกติ 89 VIP 6 ฉะนั้นผมใช้เลขไม่ซ้ำกันเนาะ เลขมันจะเยอะ ฉะนั้นผมจะเอาเฉพาะตัวเน้นแล้วกัน <coughs> เนาะ 708 นะครับ 708 6 9 ตัดออกเนาะนะครับ 9 ตัดออกเป็น 6 7 8 6 1 5 นะครับ ชุดวินได้ชุดนี้นะครับ ในตัวนี้เป็นเลข 6 นะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลข 1 เนี่ย 1 กับ 7 เนี่ย น่ากลัววันนี้ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 14 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ